เช้าวันที่25สิบห้าลุกขึ้นมาถ่ายปุ๊บมีมูกเลือดออกมาเป็นเลือดสดๆฮะเยอะเยอะมากเจ็บไหมฮะเจ็บครับเจ็บด้วยทราบสาเหตุไหมฮะก็ตกใจครับอืมก็ไม่ทราบสาเหตุก็แต่ตกใจอ้าวแล้วทําไงต่อครับครับผมแต่เช้าวันนั้นเน่ะก็รีบไปทํางานอืมก็ยังก็ยังต้องทนก่อนยังไม่ได้ไปหาหมอยังไม่ได้ไปหาหมอครับคราวนี้ก็รู้สึกว่าปวดทั้งวันต้องขับรถด้วยครับ ออครับผมก็เลยออีกวันนึงก็ตัดสินใจลางานครับครับผมก็ไปหาหมอครับหมอก็บอกว่าเป็นลิสะดวงเป็นลิสิดวงคือพฤติกรรมก่อนหน้านี้คุณเป็นคุณคุณถ่ายยากไหมก็เป็นคนที่จะกั้นบ้างฮะัอมีครับผมเกี่ยวกับเกี่ยวกับงานด้วยอ่าฮะครับมีงานงานงานจะเร่งเรียบงานจะเร่งเรียบแล้วก็จะทําอะไรไวๆครับ ครับผมทานข้าวก็ทานไวเพราะมีงานประชุมบ้างมีอะไรบ้างเงี้ยอ๋อพอทานอาหารตอนช่วงทานก็จะทานเร็วครับเคี้ยวไม่ละเอียดเคี้ยวไม่ละเอียดรีดทานแล้วก็กั้นถ่ายอันอันการถ่ายครับอ๋อฮะเพราะว่าบางทีลูกค้านั้นเรากลัวไปไม่ทันก็จะต้องไปลูกค้าก่อนอืมอืมห่วงงานมากกว่าแล้วมาห่วงสุขภาพตอนไหนฮะพอเริ่มรู้ว่าเป็นละคราวนี้ ไปพบแพทย์นะฮะแพทย์ก็วินิจฉัยแล้วบอกว่าเป็นลิซดวงเสร็จแล้วเขาก็ใช้อุปกรณ์ครับดันเข้าไปเขาบอกว่ามันมีม,ตมีติ่งเนื้อออกมา uh huh. แล้วครับแล้วก็เป็นแผลครับครับผมหมอให้อยู่พักสองวันแล้วก็ให้ยามาทานแล้วก็ยาเน็บครับครับผมผมก็ใช้ยาหมอไปสองวันอาการไม่ดีขึ้นมันก็ปวดทุกวันปวดปวดมากครับ ปวดปวดยังไงฮะปวดปวดท่ายหรือว่าจะปวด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 บริเวณปวดก้นปวดที่บริเวณฤๅษีดวงนั่นเลยใช่ครับอ่าฮะก็ที่หมอให้หยุดพักเนี่ยก็ทานยาแล้วก็นอนไม่ยุ่งกับใครนอนปิดห้องนอนเพราะเพราะว่าไม่อยากคกลยกบใคมมันปวดออยู่ได้สองวันก็กลับไปหาหมอใหม่ครับอกว่ายังไม่หายปวดแล้วก็อาการก็ไม่ดีขึ้น ครับปวดรุนแรงเลยเหรอรุนแรงมากครับคราวนี้หมอก็นัดผ่าตัดครับก็ผมก็บอกว่าให้ไปเตรียมตัวอืให้ไปเตรียมตัวผ่าตัดอ่าฮะจะผ่าตัดลิสีดวงครับผมคราวนี้ผมเนี่ยกลัวครับกลัวการผ่าตัดเสร็จแล้วไงหนีหมอเลยเจ็บจนก็ช่างมันจนทุกวันนี้ยังไม่ไปพบแพทย์อีกเลยครับโอ้โห เออแต่แต่พฤติกรรมหรือว่าชีวิตประจําวันมันยังไงฮะมันเจ็บปวดทรมานไหมหรือว่าถ่ายได้ไหมหรือว่าปก,กติแล้วเลยไม่ไปคือที่หมออนัทผ่าตัดใช่ไหมครับผมก็เลยก็เลยมีประสบการณ์ที่ว่าที่เรากลัวใช่ไหม,ม,มแต่ว่าก็มีเคสที่ที่เขาใช้บีมเนี่ยครับอ๋อคุณมาคุณมารู้ว่ามีมีคนที่มีประสบการณ์ ใช้ใช้บีมแล้วได้ได้ได้ผลครับก็เลยก็เลยลองใช้คุณดูจากไหนทราบจากไหนฮะก็มาที่คุณตุ้ยนะคุณตุ้ยคุณตุ้ยแนะนําแนะนํามาครับอ่าฮะเขาก็มีคนเราก็มาฟังเนี่ยเราก็มีคนเป็นนัสึดวงอืมก็คล้ายๆเราครับก็เลยกินบีมบีมเขียวก่อนก่อนที่คุณปวดไม่ไปหาหมอนั้นกี่เดือนด้วยกันฮ อ๋อผมผมเป็นแล้วผมเป็นหนักเลยก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยคือปลายปีที่แล้วมาจนถึงเมื่อไหร่ฮะที่ที่มารู้จักกับบิมบิมเรียนรู้มาแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ทานอ่า,าครับยังยังยังไม่ได้ทานยังไม่ได้เป็นอะไรอ๋อรู้มาก่อนหนะ้านั้นแล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้ประสบด้วยตัวเองอ่าครับผมพอหมอนัดผ่าตัดผมไม่ไปหาหมออืมแล้วอ,อหมอที่ จัดยามาให้เนี่ยทั้งยาเหน็บยาอะไรเนี่ยผมก็ไม่ใช้อมครับผมผมก็เลยลองทานบิมดูครับครับผมก็ทานก่อนอาหารหนึ่งเม็ดก่อนอาหารหนึ่งเม็ดสามเวลาแล้วก็ก่อนนอนอีกหน,นึ่งเม็ดก็สี่มื้อสี่มื้อรับพอสักสามสี่วันอะอาการปวดมันรู้สึกว่ามันหายไปสามสี่วันเท่านั้นเองเหรอฮะครับผมอาจารย์ทําไมมันออกฤทธิ์ได้รวดเร็วอย่างนั้นครับ TH1, T-regulator Th สร้างแล้วก็ไปลด TH2 อ,อาการอักเสบลดลงอาการปวดก็หายเลยคือพูดง่ายๆร่างกายเราเมื่อสมดุลมันก็แข็งแรงครับผมพูดถูกไหมฮะครับเมื่อแข็งแรงมันความเจ็บป่วยอะไรทั้งหลายมันก็ครับรรเทาครับ,ค,รบคืออาการอักเสบมันหายไปอะ่ะม,มันก็ปวดวมันก็ไม่ปวดแล้วมันก็เหมือนอคนร่างกายปกติครับอ่าฮะก็หลังจากนั้นประมาณเจ็ดถึงสี่วันนะฮะครับ เลือดมันก็หยุดก็ไม่มีเลือดออกมาแล้วคือก่อนหน้านั้นเวลาถ่ายจะมีจะมีจะกลัวการเข้าห้องน้ำมากเลยก็จะยิ่งไม่เข้าอีกเออนะเออฮะเอาฮะพราะรู้เหตุการณ์่วงหน้าว่าถ้าเราเข้าเมื่อไหร่มันก็จะมีเลือดไหลออกมาครับครับผมก็เลยเก็บมันซะไม่เข้าดีกว่าก็ถ้าทนไม่ไหวก็ต้องเข้าอ่าฮะครับก็ประมาณเนี่ยเจดถึงสี่วันน้ก็ไม่มีเลือด เวลาถ่ายก็ไม่มีเลือดออกมาแล้วครับอ,อาการปวดละ่ะอาการปวดนี่มันหายไปตั้งแต่สี่วันแรกแล้วสี่วันแรกก็หายไปแล้วครับโอ้ก็คืออย่างที่อาจารย์บอกว่าอักเสบหายไปก็เลยไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการปวดครับใช่ครับแล้วหมอที่บอกว่าจะต้องผ่าตัดแล้วฮะ,ะไม่ไปเลยครับไม่กลัวแล้วเหรอตอนนี้ว่าว่ารุนแรงหรือเปล่าก็ยังไม่ไปพบแพทย์อีกเลยครับไม่แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงอ่ะว่าตอนแรกที่คุณหมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดนี่มันต้องรุนแรงแล้วนะ คือรุนแรงแต่ว่าผมผมกลัวคือตัดสินใจแล้วยังไงถ้ารุนแรงให้ผ่าผมก็ไม่ผ่าไม่ผ่าครับโอ้โหใจเด็ดมากนะครับ <c oughs> ไม่กลัวหรอครับว่าหลังจากนี้มันจะมีความรุนแรงอะไรที่สะสมอยู่คือคือผมเนี่ยกลัวกลัวกลัวการผ่าตัดมากแม้แต่เข็มเีดยาเนี่ยก็ไม่เอาเลยยังทําถ้าหมอไม่ไม่เีดยาเนี่ยจะดีที่สุดผมจะขอเลือก เรื่องวิธีไหนก็ได้ไม่ฉีดยาไม่ผ่าตัดครับสุดท้ายบิมช่วยคุณได้ใช่ครับตอนนี้ทานมานานแค่ไหนแล้วครับผมที่รู้สึกว่าที่มันหายที่ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรนะฮะที่ที่หลังจากขวดแรกกระปุกแรกนะครับพอกระปุกที่สองนี้ผมก็ก็ทานห่างๆหน่อย ครับก็คือวันล,ละสองลลครั้งวันละสองครั้งเช้ากับก่อนนอนเช้ากับก่อนนอนครับแล้วจนมาถึงทุกวันนี้ก็ทานบางวันก็เม็ดหนึ่งบางวันก็สองเม็ดอ๋อก็ทานทานมาเรื่อยๆนะถามจริงๆมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมเช่นทานน้ํามากขึ้นทานอาหารที่มีกากใยทําให้ถ่ายง่ายขึ้นไม่ได้ปรับเปลี่ยน,นครับเพราะผมมันเป็นชีวิตประจำวันที่ว่าผมจะเคี้ยวก็ยังรวดเร็วอย่างนั้นเหมือนเดิมครับอั้นก็ยังอั้นเหมือนเดิม ก็มันบางครั้งบางครั้งบางครั้งถ้ามีโปรแกรมอะไรแบบนี้ครถ้ามีโปรแกรมพบลูกค้าหรือว่ามีโปรแกรมประชุมมีโปรแกรมอะไรแบบนี้ครับถ้าไปไม่ทันก็ต้องอันอะไรแบบนี้คือที่เรียนถามนีเน้เพราะว่ามันจะเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่าเพราะว่าคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมก็เลยทําให้ลิสีดวงหายไปอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยไม่ได้ปรับเปลี่ยนเลยครับใช้ชีวิตปกติอืมอาจารย์ครับจากการที่บิมสูตรสีเขียวเนี่ย ออกลทธิ์บางคนเร็วบ้างช้าบ้างเพราะอะไรครับผมว่าแน่นอนนะขึ้นอยู่พฤติกรรมแลาา้วก็อาหารที่กินครับครับอาหารที่กินบางรายนี่อาจจะมีท้องผูกอยู่ตลอดเวลา,า,ามันก็ยิ่งจะทําให้หายากครับรบอย่างกรณีนี้ผมคิดว่าคงจะไม่มีเรื่องอาการท้องผูกใช่ไหมไม่มีครับผมอเพราะฉะนั้นก็ก็จะลดเร็วขึ้นครับเมื่อท้องไม่ผูกเวลาขับเวลาขับถ่ายมันก็ไม่เสียดสีเยอะนะมันก็หายเร็ว ก็คือจริงๆมันขึ้นอยู่กับต้นทุนนะต้นทุนของแต่ละคนนะฮะคนที่เป็นรุนแรงแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงเดิมอยู่แล้วก็อาจจะดีขึ้นเร็วขึ้นใช่ครับนะฮะแล้วอาหารถ้าหากว่ามันช่วยในการขับถ่ายกินอาหารกากใยเยอะับนะมันก็ไม่ทําให้เกิดการเสียดสีนะครับก็ถ่ายเสร็จทุกวันนี้คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับผมอขับรถก็ไม่เสียวมันแต่ก่อนอืไม่ปวดไม่อะไรแล้วถ่ายไม่มีเลือดแล้วไม่มีเลือดแล้วครับผม